เจริญสุขนะเจริญสุขสวัสดีนักเรียนทั้งหลาย วันนี้มีธรรมะที่จะมอบให้แก่เธอทั้งหลาย ธรรมจารีสุขขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมยุย่อมอยู่เป็นสุขสำหรับพวกเธอก็ให้ประพฤติ ตนเป็น ไม่ ดื้อก็เป็นอันถือว่า ได้ประโยชน์ได้ประพฤติธรรมแล้วสาธุ เจริญสุขนะเจริญสุขสวัสดีนักเรียนทั้งหลาย วันนี้มีธรรมะที่จะมอบให้แก่เธอทั้งหลาย ธรรมจารีสุขขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมยุย่อมอยู่เป็นสุขสำหรับพวกเธอก็ให้ประพฤติ ตนเป็นเด็กดี ที่ไม่ ดื้อก็เป็นอันถือว่า ได้ประโยชน์ได้ประพฤติธรรมแล้วสาธุ เจริญสุขนะเจริญสุขสวัสดี